ก็อยากให้ค่อยๆ เล่นพระแท้พระ
อ่
ครับ
สวย เล่นพระแท้พระสวยเลย
า
แล้วก็ ให้มีที่ปรึกษาที่ดี คนคอยปรึกษาในการสะสมพระ หรือ ขอให้เจอคนที่ดี เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า คนแท้พระแท้ดีกว่า
เลือกคนก่อน
อ่า
เลือกคนก่อน ไม่ต้องดูพระก่อน ดูคนก่อน
อ่า
เลือกคนก่อน
ก็ได้
น้องหลังสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าน่าจะกระโดดยางอยู่เลย พี่ดายังกระโดดยางอยู่เลย
ก็ไม่
สวัสดีค่ะพบกับดา
สวัสดีครับ
DM หลวงปู่โต๊ะค่ะ
และผมต้นหลังวังครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในรายการล้วงคองูเห่านะคะวันนี้เราก็ถือว่าอยู่กับ
ล้วงคองูเห่า
วัยรุ่นหน้าใหม่
เด็กหนุ่มยุคใหม่แห่งวงการพระ
อ่าที่เข้ามาสู่วงการพระเครื่องนะคะและที่สำคัญเล่นพระเก่าด้วยนะ
โอ้โหน่าสนใจมากครับ
เป็นเกจิยอดนิยมเอ้ยไม่ใช่ เกจิยอดนิยมด้วยและแถมยังมีอีก อุบไปก่อนเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเราขอแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะน้องขชาวุฒิค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผมคทาวุฒินะครับ หรือว่าในวงการพระเรียกกันน้องหลังนะครับ หรือน้องหลังร้านบารมีคุณแม่นะครับ นี่ก็ <laughs> พามาให้พี่ดาแนะนำพามาแนะนำให้พี่ๆในวงการ
อ่า อ่า
รับชมกันนะครับ
ค่ะอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุยี่สิบห้านะครับ
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
นิดนึงครับพี่
นิดนึง นิดนึง อ่ะทำไมถึง
ที่มาที่ไป
อ่า
คือก่อนหน้าที่จะก่อนหน้าที่ผมจะมาได้มาศึกษาพระเครื่องก็ได้เล่นสมเด็จแถวบ้านก็คือเป็นสมเด็จหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะครับ ก็เล่นเป็นระยะเวลาเป็น เป็นสิบปีแล้ว คือเล่นมาแต่พระพื้นบ้านพระพื้นที่อย่างเดียวเลยครับ
คนที่ไหน
คนเกาะพะงันครับ สุราษฎร์
อยู่อยู่เกาะพะงัน
ใช่ครับ
ไหนพูดใต้ซะหน่อย
ครับสวัสดีครับผมคนเกาะพะงันนะครับ สุราษฎร์ครับ นี่เอา
นี่
<laughs> ได้มาเล่นผา คุณแม่หลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็นิดนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเป็นหน้าฝรั่งแล้วเขาพูดใต้แล้วเขาตกใจครับ
เขายังตื่นเต้นนิดนึงยังตื่นเต้น อ่า
เออใช่ใช่ใช่จะถามอยู่ว่าหน้าน้องอ่ะคือปกติอ่ะดาจะเห็นน้องเขาใน
ครับ
Facebook ค่อนข้างที่จะบ่อยลงพระลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอมาเจอตัวจริงอ่ะลูกครึ่งเลยนะ
อื
<laughs> ใช่ผมลูกครึ่งครับ
ม
แม่เป็นคนไทยพ่อเป็นเยอรมันครับ
อืมอย่างนี้
อ๋อ
แต่ก็เรียนอนุบาลที่นู่นแล้วก็
อย่างนี้มีชื่อเยอรมันไหม
มีก็ก็แล้วมันมีแต่ชื่อเรียกครับ
อ๋อ
ค่ะ
แต่นามสกุลใช้นามสกุลพ่ออยู่
ครับ ครับ
อ่
ครับ
ครับ
แต่ก็ใช้ชื่อไทยนี่แหละใช้
า
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ
ครับ
แล้วก็เรียนอนุบาลเสร็จก็มาเรียนประถมต่อที่พะงันก็ได้ซึมซับ คนพื้นที่ด้วยแล้วก็
ครับ
ศึกษาพระพื้นที่มาตลอด
ศึกษาภาคพื้นที่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่
ก็น้องเขาบอกว่าสิบปีสิบห้าเองนะ
อายุสิบห้าถูกไหม
ก็มสอง
มสองเออสิบ
มสอง
มสองสิบ
ห้
ก็
ห้า
า
คือเริ่มเริ่มสะสมตอนตอนนั้นอะผมเข้าเข้าไปศึกษาก็ราคายังไม่ได้แพงเหมือนกับปัจจุบันไงครับ
ครับ
ราคาก็จับต้องได้ ก็สะสมเงินไปเรื่อยๆ
อืมเก่งเนาะ
ศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วก็ก็ดูช่องทางตลาดก็ ก่อนที่จะเข้ามาก็พยายามซื้อขายหลวงปู่โต๊ะ เพื่อให้คนได้รู้จัก
อ่ามีหลวงปู่โต๊ะด้วย
อ่าก็ ใช่ก็ปู่โต๊ะก่อนคุณแม่ ก่อนที่จะได้เข้ามาศึกษาคุณแม่เนี่ย
เต็มตัว
ครับ
ใช่ตอนนั้นก็ยังไม่มีเงินไม่มีเงินเลยครับแล้วก็ได้มาเริ่มปู่โต๊ะเนี่ยมีราคาเยอะไงพี่ดาก็ตั้งแต่หลักพันพันต้นพันกลางมีหลายราคาให้เลือกซื้อก็เลยเข้าปู่โต๊ะก่อน
อืม
ครับ
ปู่ทิมคือตอนนั้นก็ดูปู่ทิมดูหลายเกจินะแต่ว่าราคาที่สำหรับผมคือ
อืม
ปู่โต๊ะเป็นช่องทางที่ดีที่สุดตอนณณย้อนเวลาไปเมื่อห้าปีที่แล้วครับ
ครับ
อืม
ก่อนที่จะเข้ามาปู่โต๊ะแล้วก็พอ เข้าปู่โต๊ะปึ้งก็เริ่มได้มาซื้อขายกับพี่ๆหลายๆคนก็ซื้อขายเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ดูช่องทางว่าควรจะ ไปแนวทางไหนซื้อพระในแนวทางไหนควรราคาจะอนาคตน่าจะดีขึ้น ก็ดูดูว่าเนี่ยได้บารมีคุณแม่บุญเรือนมา
กลายมาเป็นสายเอ่อคุณแม่บุญเรือนเต็มตัว
ครับ
ถือว่าเป็นสายตรงเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ที่พันทิพย์งามวงวาน
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่อยู่แล้วพงานย้ายไม่อยู่กรุงเทพเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ก็ไปไปกลับกลับครับ
ไปไปมามา
คุณแม่คุณแม่อยู่ที่นู่นครับก็ไปไปกลับกลับแม่ทำธุรกิจอยู่ที่พังงาน
ค่ะ อื
ก็ไปไปกลับกลับก็
ม ถือถือว่าเป็น เด็กหนุ่มที่มีความฝัน มีความฝันอะไรในวงการพระเครื่องไหม
ก็ก็อยากพัฒนาพระที่ตัวเองเล่นหาสะสมให้ ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนสายคุณแม่เนี่ยก็ได้มาดูพระค่อนข้างปีลึก
อืม
แล้วก็ หาพระสวยยาก พระสวยหายากมากๆครับคืออยากให้คนที่กำลังจะเข้ามาสะสมเนี่ยเข้าใจในสภาพพระนิดนึงเพราะว่าพระเนี่ยเหมือนพระพุทโธน้อยเนี่ย มี ทั้งการเก็บรักษา อายุ
อืม
แล้วก็เนื้อหาเป็นเนื้อดินเนื้อผงทั้งหมดผ่านการเผาอะไรทำให้พระสวยๆเนี่ยหายากมาก
ยากก็เรทราคาสวยก็ไม่สวยก็ถือว่าต่างกันเยอะเลย
ครับ
ต่างต่างมากต่างเยอะเยอะมากก็เหมือนปุโตะเลยครับ
ถูก
ครับการที่เข้ามาสะสมพระของคุณแม่บุญเรือนเนี่ยแสดงว่าเราจะต้องมีความชอบอะไรบางอย่างหรือประสบการณ์อะไรบางอย่างเปล่า
อ่ามีไหม
ก็ได้คือคนรอบข้างพี่ๆที่ดีๆคอยก็เขาก็ มีแต่ประสบการณ์อะที่ได้รับฟังมาจากเซียน หลายๆคน
ครับ
พี่ๆผมที่อยู่ในวงการเขาก็เล่นหาใช่ไหมเขาก็มีกันทุกคนเลยผมก็ถามเขาอะนะว่าพี่ พุทธคุณเป็นยังไงอะไรอย่าง
อ่าทางด้านไหนเอ่ย
ใช่ หนึ่งเขาก็ ค้าขายเมตตายืนหนึ่งอยู่แล้วเมตตาเจรจาค้าขายคุณแม่เนี่ยนะแล้วก็ รักษาโรค คือความเชื่อนะครับก็มีประสบการณ์มากมายที่
ครับ
เยอะครับทางคุณแม่นะครับก็คนก็เลย ประสบกับตัวนะครับก็เลย เกิดความนิยมเกิดความนิยมมากครับตอนนี้ก็ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา
เยอะนะจริงๆเยอะนะ
เยอะมากๆเยอะมากๆครับ
ครับ
เพราะเราก็เพิ่งไปที่วัดมาแล้วคนไปที่วัดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเห็นบอกว่าคนส่วนใหญ่จะถวายกล้วย
ใช่ ครับ
ใช
และลากลับบ้านเพื่อที่จะทานและเป็นยารักษาโรคเขาเชื่อว่า
่
อืม
อย่างนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็กล้วยนี่ก็ การงานเรื่องอะไรก็ได้
ราบราบรื่นง่าย
เป็นเรื่องกล้วยกล้วยใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งก็กล้วย
ครับ
ดีทั้งยารักษาโรคทั้งความเชื่อทั้งคุณแม่ได้อธิษฐานคือหลายๆอย่างอ่ะคือประสบกับตัวก็เยอะมากเลยกับคุณแม่นี่ขนพุ
ๆอืม
ขนลุก
ขนลุกเลยใช่ไหม
เยอะมากเยอะมากๆชีวิตดีขึ้นกับคุณแม่นี่คือเยอะมากๆครับก็หลวงปู่โต๊ะด้วยแล้วก็คุณแม่ด้วยเป็นหลักสองสองเกจิท่านนี้เลยครับเป็นหลักเลย
ดีขึ้น ถ้างั้นพี่ต้นเรามาล้วงคอ
มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญ
อ่าล้วงคองูเห่านะคะเดี๋ยวขออนุญาตล้วงเลยแล้วกัน
ก็นี่เลย
ห้อยมหาเสน่ห์นะเส้นแรก
อ๋อ
ถอดเลยเหรอ
เดี๋ยวเราให้พิจารณาดูเลยครับนี่มหาเสน่ห์ยุคต้นครับ
ถอดจากคอให้เลย
มหาเสน่ห์ยุคต้นนะคะเดี๋ยวค่อยให้พี่พี เอฟ ซี ขึ้นรูปให้ชมนะคะ
ได้ครับ
ยุคต้นนะคะ น้องหลังอายุยี่สิบห้า
ครับ
ห้อยมหาเสน่ห์ล้อมเพชรแล้วนะ และและอีกพวงหนึ่งมีอะไรอีกพวงหนึ่ง
อันนี้เป็นพระที่
ขออนุญาต
ใช้ชีวิตประจำวันจริงๆครับ
ค่ะชีวิตประจำวันโหพี่ต้นมีอะไรบ้างคะเนี่ย
อ๋อก็มีคุณแม่บุญเรือนแล้วก็เหรียญนามปีปีเสือองค์พ่อแล้วก็อันนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำพิมพ์หัวหอมอ่าอันนี้เป็นพระพื้นที่ครับแล้วก็
อ่า อ่า อ๋อมีไอ้ไข่ด้วย
ใช่ไอ้ไข่ก็ความเชื่อนิดๆหน่อยๆของคนใต้นะครับ
อ่า
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ก็คือชุดประจำกายนะคะ
ครับ
ห้อยชุดนี้มากี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่ เริ่มก็ห้าปีอ่ะถือว่าห้าปีแต่อันเนี้ยห้อยมาเป็นสิบปีแล้วครับอ่าอันนี้อันนี้ก็ห้าปีขึ้นมาก็
อ๋อสิบปี โอ้โหศึกษาพระตั้งแต่อายุสิบห้าพี่ต้นน้องดาว่าน้องดาเร็วนะ
ครับ
ยี่สิบ น้องหลังสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าน่าจะกระโดดยางอยู่เลย พี่ดายังกระโดดยางอยู่เลยอ่ะ
ก็ไม่ ก็ก็
เออ
โชคดีด้วยที่ผมได้เข้ามาถ้าเกิดว่าไม่ได้มาทางนี้ก็ไม่รู้ไปยังไงแล้วครับพี่ใช่เพราะผมเกเรมากเกเรมากก็
ใช่ไหม แล้วแต่พี่ดาดาดาแปลกใจตรงที่ว่าน้องเป็นลูกครึ่งด้วยอ่ะแต่นับถือศาสนาพุทธใช่ไหมอ่านับถือศาสนา
พุทธพุทธพุทธครับพุทธครับพุทธ
อืม
พุทธ
ใช่ครับสำหรับ
แล้วคนใต้ส่วนใหญ่เขาเขาอิสลามปะ
ใช่ ก็ใช่ครับมี
ใช่ปะ
ครับ
แม่แม่ด้านแม่ก็มีเชื้ออิสลามอยู่ครับแต่ผมเออนับถือศาสนาพุทธตามคุณตาครับ
ดีเนอะดีจัง
อ๋อครับ อืม
แล้วถ้าอย่างนั้นเราให้น้องแนะนำแม้ว่าแม่ชีบุญเรือนตอนนี้มีรุ่นไหนที่เป็นยอดนิยม
อ่า
ได้ครับ
และราคาปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่าไหร่
ครับ
ได้ครับ
ขอใบลานก่อนเลยไหม
ได้หมดอันนี้ก่อนดีกว่า
อ่าอันนี้อ่านี่อยากแนะนำอันนี้นะ
อ่าอ่าเนี่ยอันนี้
เล็งมาเล็งมาเล็งมานานมากเลยคู่นี้
คู่นี้คือเป็นจัมโบ้นะครับพี่ดาเป็นจัมโบ้คุณแม่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่จัมโบ้นะครับ
ยังไง ใหญ่เลยเนาะ
อืม
ใช่คือสององค์นี้เอามาให้ดูคือเป็นสภาพที่แตกต่างกันแล้วก็ราคาที่แตกต่างกันเหมือนองค์นี้จะติดรางวัลที่หนึ่งคือรวมตลับก็ประมาณสองล้านกว่า
ฮะ เท่าไหร่นะ
แล้วก็ สองล้านกว่าครับ
สองล้านแล้วเหรอ
นี่คือพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับ
คือ ครับพิมพ์ใหญ่จัมโบ้ครับ
เนี่ยจัมโบ้
คืออันนี้คือเลยเอามาให้ดูความแตกต่างของสภาพและราคาครับ
อ่าอ่า โอเคโอเค
ครับ
อ่าอันนี้ก็คือจะอยู่
องค์นี้จะหย่อนหน่อยอ่าดูไกลๆรู้เลยหน้าตาจะติดไม่ค่อยชัด
ใช่ อ่าองค์นี้ก็จะอยู่ประมาณแปดแสนถึงเก้าแสนครับรวมตลับเพชรใช่ครับคือก็หย่อนอยู่ที่สภาพเพราะเหมือนที่แจ้งไปว่าหาสวยยากมากครับพระพุทโธน้อยนะครับรับเช่านะครับยินดีรับเช่านะครับ
รวมตลับ ครับ
เนี่ยเป็นนะ
รับเช่าไม่อั้นนะครับ
เขาเป็นนะเนี่ย อ่ะอันนี้สองล้านอ๋อเดี๋ยวขอถามก่อนสวยๆสองล้านแล้วถ้าหย่อนลงมาหน่อยเท่าไหร่
ก็ประมาณแปดแสนครับ
อ๋อราคาต่าง
รวมตลับ
คือรวมตลับนี่คือราคารวมตลับเลยนะครับราคาใช่ครับ
เยอะ อ่าอ่าต่างเยอะ แล้วรูป
คือน้องน้องจะพูดถึงให้เห็นช่วงช่วงกว้างของราคา
ช่วงช่วงระยะห่างเพราะว่า
ใช่ใช่คือจะ
อืม
ลูกค้าบางคนไม่ไม่เข้าใจอย่างนี้เนาะ
คือก็
ช่วงราคาเล่น
จัมโบ้เนี่ยก็เริ่มสตาร์ทตั้งแต่สามแสนขึ้นไปเลยครับก็เบาๆก็มีพี่คือราคาก็เหมือนปู่โต๊ะเลยตามสภาพคืออีกอย่างหนึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นพระเนื้อผงอ่ะมันจะรักษาสภาพได้ยากมาก
โอเค ครับ
ยากยาก
ครับ
แล้วก็ปีลึกมากครับ
ปีอะไรเอ่ย
สองสี่เก้าสี่ครับ
อืมหืม
สองสี่เก้าสี่พอพี่ต้นเคยบอกดาเมื่อวันที่ไปไหว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่เอ่อคุณแม่บุญเรือนเนี่ยยุคก่อนหลวงปู่โต๊ะนิดนึงด้วยใช่
ลึก ใช่ครับ
ใช่
ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่ครับคือ
และและอันนี้ล่ะคะ
อันนี้อันนี้เป็นรูปถ่ายลายเซ็นคุณแม่นะครับปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าออกวัดสารนาถครับคืออันนี้จะมีขนาด
อืม
หลายขนาดคือขนาดเล็กลงมาสี่ขนาดแล้วกันมีครึ่งโปสการ์ดโปสการ์ดคืออยู่ตามสภาพตามราคาเลยถ้ายับเนี่ยราคาก็
เล็ก อ่าอ่าอ่า อ่า drop ลง
ใช่ครับ
ที่มีสีนี้สีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมก็จะเป็นเขาเรียกสีอะไรอ่ะ
คืออันเนี้ย
ขาวดำเหรอ
ใช่คือมันจะเป็นลายลายของรูปถ่ายอ่ะเป็นภาพยุคมันจะเป็นเม็ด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 
อืม
ครับ
อ่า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 
เม็ดเม็ด อ่ะคือเวลาส่องลงไปเนี่ยจะเป็นเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดคืออันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาเก๊แท้อีกหนึ่งจุด
โอ้โห อืมอืมแล้วเอออีกอย่างหนึ่งที่ดาเคยได้ยินว่าพุทโธน้อยใบลานจะแพงกว่าเนื้อดินใช่
ครับ
อ่า
ไหม
ก็อันนี้
อันนี้ถูกผิด
ถูกครับพี่ดาอ่ะคือเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยใบลานผงเนื้อดินรองลงมาเนี่ยสำหรับพิมพ์เล็กนะครับอ่าใบละอยู่ที่ความสวยเหมือนปุดจัมโบ้ปุโตะเหมือนกับปุโตะเลยเน้นสภาพความสวยสำหรับส่วนตัวของผมนะ
อืม
ครับ
คือเนื้อเนี่ยก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่แล้ว แต่เน้นความสวยเป็นหลัก
อืม
ครับ
ส่วนส่วนตัวผมนะคือเซียนหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะ เนื้อเป็นหลักอ่าเนื้อก็คือใบลานมาก่อนเนื้อก็ใช่ไหมพี่แต่ส่วนตัวจะพยายามเน้นความสวยเป็นหลักครับ
อ่าอ่าอ่า
อืม
คือเนื้อคือส่วนประกอบ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนก็ตามแต่
คือ ใช่
อ่า
เน้นความสมบูรณ์ไว้ก่อน
คือ ใช่ส่วนตัวผมนะครับนี่นี่นี่สำหรับส่วนตัวผมนะ
อ่าอ่าส่วนตัว
ครับ
ใช่แต่ก็ ก็ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะแนวทางเดียวกับผม
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อ่าแนวทางเดียวกับผมสำหรับคนเล่นพระสวย เพราะว่าหายากจริงๆครับพระพุทโธ
เนาะ
ดูดูหน้าน้องบอกหายากแล้วหายากมาก
ยากหลายครั้งมากเลยอ่ะเราขอขอเป็นใบลานดูบ้างได้ไหมอ่ะ
ได้อันนี้
อย่างใบลานองค์นี้ราคาเท่าไหร่พิมพ์อะไรคะ
อันนี้พิมพ์กลางหน้าเอียงไหลลู่นะครับหลังพุทโธนะครับเนื้อใบลานก็ส่วนใหญ่พิมพ์นี้จะเจอเนื้อดินเป็นหลักอ่าจะเจอแล้วแต่พิมพ์อีกว่าจะ
ครับ
อ่า
เจอเนื้อไหนเป็นหลักต้อง
อ่าแยกแยกพิมพ์เยอะ
คือต้องเข้าไปศึกษาก่อนอันนี้นะครับอันนี้ลึกเข้าไปอีกใช่ไหมครับก็อันนี้หน้าเอียงไหลลู่บล็อกแรกใบลานราคาก็อยู่แสนบวกลบอยู่ที่
อ่าแสนบวกลบ
อ่าก็ถ้ารวมตลับองค์นี้ก็ประมาณแสนแปด
อ่าแสนแปด
แสนบวกลบก็
ถือถือว่าขึ้นราคาไปค่อนข้างเยอะจากย้อนไปเมื่อ
เยอะมาก เยอะมากโอ้โห
ปีสองปีพอไม่ต้องเยอะเพราะว่าคนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาศรัทธามากขึ้น
ใช่ก็รวมเหมือนที่บอกไปรวมทั้งสภาพราคาและความหายากทำให้แล้วก็พุทธคุณ
ครับ
ที่ทำให้คนหลั่งไหลเข้ามาศรัทธากันเยอะขนาดนี้
โดยโดยปกติเนี่ย
เพราะ
จำนวนการผลิตเนี่ยชัดเจนไหมครับ
อ่าชัดเจนอยู่นะครับคือรวมทั้งหมดหลังพุทโธทั้งหมดอ่ะพระพุทโธน้อยพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางเพชรรวมกันหนึ่งแสนองค์ครับ
หนึ่งแสนองค์
ใช่ครับ
แต่เจาะจงว่าใบลานกี่องค์อะไรก็ก็แยกย่อยอ่อกไปอีก
ก็จะ ก็จะมาแยกมาอีกใช ใช่ใช่อันนี้
และในหนึ่งแสนองค์นี้หาในสภาพที่สมบูรณ์
ก็ยากอีก
ดูหน้าน้องบอกว่ายากมาก
ยากจริงๆครับ
เอางี้นะหมดหนี้วันนี้ที่เอามาโชว์พี่ดาเนี่ยเอามาโชว์พี่พี เอฟ ซี หมดหนี้เท่าไหร่ได้เนี่ย
ไม่
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ไม่ไม่ได้
ประเมินค่าไม่ได้
อันนี้พระเก็บอันนี้เอาพระเก็บมาให้ชมกัน
น้องอายุยี่สิบห้า น้องหลังมีพระเก็บ ขนาดนี้แล้วเพราะว่าเริ่มเร็วมีอะไรฝาก
ก็
พี่พี เอฟ ซี หรือน้องวัยรุ่น
มีอะไรแนะนำไหม
พูดใต้ได้เลยนะ
เออ
ไม่เป็นไร
เผื่อน้องคนที่อยู่ในภาคใต้เขามีเราเป็นแรงบันดาลใจอ่ะ
ก็ ก็อยากให้ค่อยๆ เล่นพระแท้พระ
อ่
ครับ
สวยเล่นพระแท้พระสวยเลยแล้วก็
า
ให้มีที่ปรึกษาที่ดีคนคอยปรึกษาในการสะสมพระหรือ ขอให้เจอคนที่ดีเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าคนแท้พระแท้ดีกว่า
เลือกคนก่อน
อ่า
เลือกคนก่อนไม่ต้องดูพระก่อนดูคนก่อน
อ่า
เลือกคนก่อน
ก็ได้พระนี่คือเป็นองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งครับ
ครับ
คนแท้พระแท้เออชอบชอบนะ
สั้นๆเข้าใจ
อ่าอ่าเข้าใจ
ใช่เพราะพระปัจจุบันนี้ก็มีอะไรอีกมากมายที่เราก็ยังไม่รู้เราถูกต้องไหมพี่คือ
อ่า
อ่า
เราก็ดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันเอาอย่างเวลามีเครื่องพิสูจน์ด้วยครับทุกอย่างครับ
ครับ
ตอนนี้เล่นมากี่ปีแล้ว
ผมอ่ะ ผมอ่ะเข้าเหมือนพุทโธน้อยเนี่ยผมเข้ามาถูกจังหวะ
อ่าอ่าอ่า
เข้าถูกเวลา มีพี่ น้องที่ที่ดีใช่แล้วก็มี
ปรึกษาที่ดี
เจ้านายที่ดีด้วยพี่คอยสนับสนุนผมตลอดไม่ว่า ยังไงครับเงินยังไงก็เขาสนับสนุนผมตลอดถึงผมได้มีวันนี้ด้วย
อืมน้องเขาถ่อมตัวด้วยนะ
อ่า
อ่า
เล่นมากี่ปีแล้วคะ
ก็ถ้าปู่โต๊ะกับคุณแม่ก็ห้าปี
ห้าปี
ประมาณสี่ปีห้าปีก่อนหน้านั้นจะเล่นพระแถวบ้านมาพระพื้นที่
ครับ ก็เรียกว่าประมาณในช่วงโควิด
ก่อนโควิดครับ
นิดนึงก่อนโควิดนิดนึง
ก่อนก่อนก่อนถ้าอ๋อถ้า
อ่า
ใช่ประมาณช่วงโควิดเพราะว่าผมอะเริ่มขายอยู่บ้านก่อนสร้างชื่อเสียงก่อนก่อนที่จะเข้ามา
ครับ
ย้ายมา
ใช่ให้คนรู้จักก่อน
อืม ครับ
พอพอพอมีชื่อเสียงก็มามาอยู่ที่นี่
ครับ
เพื่อเพื่อให้คนได้ได้ขายพระง่ายด้วยเจอ
อ่ามีตัวตนอ่า
ใช่ใช่ใช่คนจะได้กล้าโอนเงินด้วยตอนนี้ก็โจรเยอะมากๆ
อ่า
ครับ
และด้วย
นี่แหละวัยรุ่นนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของเด็กยุคใหม่เลยก็ว่าได้ที่อยากเข้ามาศึกษาสะสมและยึดถือเป็นอาชีพเนาะในวงการพระเครื่องนะคะนี่แหละค่ะวัยรุ่นมาแรงนะคะสายคุณแม่บุญเรือนค่ะน้องหลังนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆค่
ใช่ ใช่ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ะ